รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
องค์การเภสัชกรรมจัดพิธีเปิดงานสัปดาห์เภสัชกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดกิจกรรมให้ความรู้ในงานสัปดาห์เภสัชกรรมณร้านขายยาองค์การเภสัชกรรมทุกสาขาในหัวข้อ Pharmacist Anywhere เภสัชกรใกล้คุณพบกับกิจกรรมให้ความรู้โดยเภสัชกรตลอดทั้งสัปดาห์บริการให้คำปรึกษาด้านการใช้ยาแนะนำการใช้ยาอย่างถูกต้องและปลอดภัยและการดูแลสุขภาพที่เหมาะสมแก่ประชาชนทั่วประเทศระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงบทบาทของเภสัชกรที่พร้อมให้บริการด้านการใช้ยาเพื่อสุขภาพของประชาชน
การจัดงานสัปดาห์เภสัชกรรมขององค์การเภสัชกรรม โดยสภาเภสัชกรรมในภาพรวมของประเทศให้ธีมว่า Pharmacist Anywhere นะครับ ทาง จี พี โอ ก็ได้มีการจัดให้ประชุม บรรยายวิชาการนะครับ ทุกท่านสามารถรับฟังการให้ความรู้นะครับ การแนะนำการใช้ยาจากเภสัชกรขององค์การเภสัชกรรมได้ทุกวันครับ